ความเขินอาย หากิจกรรมทำให้เราอยู่ในไลฟ์ยาวขึ้น ถ้ามีเพื่อนๆเข้ามาพูดคุยทักทาย อาจจะขึ้นมาเป็นหนึ่งลูกตาสองลูกตาเป็นรูปแบบเนี้ย แต่ว่าเขาไม่ได้มาทักทายก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราก็พูดของเราไปทำของเราไปแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเขาเข้ามาทักทายเราก็คุยกับเขาอ่ะพูดกับเขาไปพอเขาออกไปเราก็ทำกิจกรรมของเราต่อโอเคไหมคะ ตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะไข่จะพาทุกคนไปดูการสาธิตการไลฟ์สดนะคะ โดยการมีกิจกรรมมาทำในไลฟ์นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ เช้าแล้วนะคะ เพื่อนๆกินอะไรกันหรือยังคะเดี๋ยวพี่ไข่นะคะ ก็จะมาชวนทุกคนนะคะ กินกาแฟกันนะคะ เดี๋ยวจะมาชวนเพื่อนๆทุกคนชงกาแฟกันนะคะ ไปทำงานกันหมดแล้วหรือยังคะก็มาชงกาแฟด้วย แล้วก็มีขนมด้วยนะคะ ก็จะกินขนมไปด้วย แล้วก็อาจจะมาเจอเพื่อนๆได้ไม่นานนะคะ แต่ก็อยากจะมาพูดคุยทักทายกับเพื่อนนะคะ ใครผ่านเข้ามาก็ยินดีต้อนรับนะคะ พูดคุยทักทายกันได้เลยนะคะโอเคไหมอ่ะทุกคนพูดไปนะคะ พูดไปเลยค่ะ พูดคนเดียวก็ได้นะคะ ไม่ต้องสนใจนะโอเคไหมอนุญาตให้ตัวเองออกมาเป็นบุคคลสาธารณะแล้วไม่ต้องสนใจนะคะ กี่นาทีก็ได้โอเคไหมคะวางใจสบายๆแล้วไปต่อนะคะ อ่ะเดี๋ยวทุกคนมากินกาแฟกันนะคะ เดี๋ยวพี่ไข่ชงเลยดีกว่า พี่ไข่ต้มน้ำไว้ตั้งนานแล้วนะ แล้วก็แบบว่ายังไม่ว่างเลยนะคะ โอ้โหร้อนแน่เลยทุกคน เดี๋ยวเราค่อยๆจิบไปนะ จิบไปคุยไปนะเนาะหอมมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆกินกันหรือยังคะกาแฟ หอมมากๆเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวมีขนมด้วยเดี๋ยวพี่ไข่กินขนมด้วย มีใครกินขนมโบราณเหมือนพี่ภูไข่ไหมข้าวโพดที่เป็นแบบหลอดๆแบบเนี้ยอร่อยอยู่นะแซ่บอยู่นะทุกวันนี้ข้าวไม่ค่อยเท่าไหร่อะทุกคน ขนมเยอะมากบางทีไปตลาดนะของกินนะที่แบบว่าจะเป็นกับข้าวเนี่ยแทบไม่ค่อยมีอะไรเลย แต่ขนมเต็มตะกร้าไปหมดเลยนะใครเป็นหนึ่งที่ว่างนั่นแหละนะถ้าเป็นก็แสดงว่าเราเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับนะคะ น้องกีตาร์กินข้าวหรือยังคะสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับนะคะอ๋อขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะคะ กินกาแฟด้วยกันนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้พี่ไข่ก็มีขนมมาด้วยนะ มีหลายอย่างเลยนะคะที่บ้านนี่โหขนมแบบว่าอย่างเยอะนะเสบียงเนี่ยเยอะมากนะของกินนี่ไว้ก่อนนะบอกเลย แต่ว่าขนมเนี่ย <laughs> มีทุกมุมของบ้านเลย <laughs> สุดยอดมากเลยนะทุกคนไม่ต้องถามนะว่าจะพอไหมไม่มีนะทุกคนกินเก่งนะกินเก่งมากเลยนะโอเคไหม กินด้วยกันค่ะ อร่อย อร่อยมากๆเลย กินด้วยนะคะ มาทุกคน ถ้าไม่มีเพื่อนเข้ามา เราก็กินของเราไปค่ะทำกิจกรรมของเราไปนะคะพูดไปกินไปโอเคไหมคะ เขาเรียกว่าลดความเขินอายหากิจกรรมทำให้เราอยู่ในไลฟ์ยาวขึ้น ถ้ามีเพื่อนๆเข้ามาพูดคุยทักทายอาจจะขึ้นมาเป็นหนึ่งลูกตาสองลูกตาเป็นรูปแบบเนี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้มาทักทายก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเราก็พูดของเราไปทำของเราไปแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเขาเข้ามาทักทายเราก็คุยกับเขาอ่ะพูดกับเขาไปพอเขาออกไปเราก็ทำกิจกรรมของเราต่อโอเคไหมคะตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะ ชื่นใจมากเลยค่ะแต่ร้อนทุกคน ชื่นใจมากๆเลย แบบเนี้ยเช้าๆอ่ะบอกเลยว่ากาแฟหนึ่งแก้วเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ กินกับขนมแบบเนี้ยคือแซ่บหลาย <laughs> ขอให้ทุกคนอ่ะมีความสุขนะคะ ใครที่กำลังจะเดินทางไปทำงานอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็หาอะไรอร่อยๆกินในมื้อเช้าด้วย มื้อเช้าสำคัญนะคะ อย่าลืมหาอะไรอร่อยกินนะคะ ไม่งั้นจะเบลอนะ จะอ่องๆ <laughs> โอเคนะคะ สำหรับไลฟ์นี้พี่ไข่ก็มาชวนทุกคนดื่มกาแฟนะคะ เช้าๆเนาะ สดชื่นนะ ร่างกายต้องการคาเฟอีนมากๆเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกนะคะ ในไลฟ์ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะคะ เราก็จบไลฟ์เลยก็ได้นะคะ จบพูดไปเลยนะคะว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ๆน้องๆสำหรับการให้กำลังใจพี่ปูไข่ในไลฟ์นี้นะคะ พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับไลฟ์นี้ขอตัวก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็จบไลฟ์ได้เลยนะคะ เวลาที่เราจบไลฟ์อย่าลืมนะคะ บันทึกให้เขาอยู่ตลอดไปด้วย ถ้าเราไม่กดปุ่มบันทึกให้เขาอยู่ตลอดไปค่ะ 30 วันนะคะ เดี๋ยวไลฟ์ของเรานะคะ ก็จะถูกลบไปนะคะ เพราะอย่างนั้นอย่าลืมบันทึกให้เขาอยู่ตลอดไปด้วยนะคะ เราต้องการนาทีใช่ไหม เราต้องบันทึกเขาอยู่ตลอดไป <laughs> นาทีจากการไลฟ์สดมีคนมาดูมาชมเราย้อนหลัง หรือว่าในไลฟ์สดจะได้แบบช่วยที่ 60,000 นาทีด้วยนะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วข้อดีของการไลฟ์สดก็คือฝึกฝนทำให้เราเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ทำให้เราเป็นคนที่ต่อยอดทำให้เราเป็นคนที่ทำคลิปยาวได้ดีขึ้น การสื่อสารดีขึ้น ไม่ว่าจะทักษะในเรื่องของการสื่อสารภาษาพูดหรือภาษากาย หรือแม้แต่ในเรื่องปฏิภาณไหวพริบ การโต้ตอบ การตอบคำถามต่างๆ ความมั่นใจต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมาจากการที่เราอะฝึกฝนตนเองในการไลฟ์สดนั่นเองนะคะ เพราะอย่างนั้นพี่ปูไข่เลยอยากฝากบอกว่าการไลฟ์สดเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย แล้วถ้าหากว่าใครคลิปสั้นไม่ปังคลิปยาวไม่ปัง แต่อยากสะสมนาทีที่ 60,000 นาทีให้ครบเร็วๆที่ 60,000 นาทีจังเลยค่ะ ลองเปิดใจไลฟ์สดดูนะคะเนาะ ไม่ต้องสนใจลูกตานะคะ ทำต่อไปต่อแล้วคุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นเก่งขึ้นในทุกๆวันนะคะ ไลฟ์แรกอาจจะไม่ดีที่สุด แต่เราจะมีไลฟ์ที่ดีที่สุดของเราแน่นอนนะคะ ไลฟ์ที่ 10 ไลฟ์ที่ 100 ของเราจะต้องมี แล้วก็ดีกว่าไลฟ์แรกแน่นอนนะคะ โอเคไหม ไลฟ์แรกอาจจะพูดเบาไม่มั่นใจ อาจจะมืด อาจจะตั้งกล้องไม่ดี มุมไม่ได้ย้อนแสง แต่คุณจะดีขึ้นทุกไลฟ์ทุกไลฟ์ ไลฟ์ต่อไปคุณก็จะไม่มืด เสียงคุณก็จะดังขึ้น ความมั่นใจคุณก็จะมาผ่านการที่คุณทำบ่อยทำเยอะนะคะ โอเคไหมคะ เพราะอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง เราอย่ารอให้พร้อม อย่ารอให้เก่ง ทำทั้งๆที่กลัว ทำทั้งๆที่ไม่พร้อมนี่แหละ ทำทั้งๆที่ไม่เก่งนี่แหละ ทำไปเลย เดี๋ยวเราจะเก่งเองนะคะ ปัญหาไม่ได้มาตอนที่เราเรียนนะคะ โอเคไหม แต่ปัญหาจะมาตอนที่เราลงมือทำ เพราะอย่างนั้นเราจงเรียนไปด้วย ทำไปด้วย เราจะเจอปัญหา แล้วเราจะแก้ปัญหาเก่ง แล้วเราจะเป็นคนที่สำเร็จแน่นอนนะคะ โอเค โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่ปูไข่ขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.